ว่าสีสีเอ้ย ว่าสีสีลำจอมทำเมืองป่าพระสัมมาตถาคตซอยกุณา
ก็ถือว่าเป็นวันมหามงคล ลูกชีน้อยก็จะได้บ่มอินทรีย์บารมี เพื่อเพิ่มพูนบุญญาบารมีให้แก่กล้ามากขึ้นของมีเวลาเวลาได้สั่งสม มีเวลาเวลาได้อบรมตัวเองเหมือนชีวิตที่ผ่านมาสองปี สองครั้งแล้วแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆก็ส่งผลชีวิตความเป็นอยู่บิดามารดา ปู่ย่าตายายเมื่อพ้องน้องพี่วงวานลูกหลานก็ มีอานิสงส์อยู่ในตัวพ่อที่ไปทำงานก็มีอานิสงส์อยู่ในตัว เพราะธาตุขันธ์แต่ว่าดินน้ำลมไฟที่พ่อแม่ให้มาก็ มาทำธาตุทำขันธ์ให้เป็นประโยชน์ เอาธาตุเอาขันธ์แขนสองขาสองหัวหนึ่งมารักษาศีลมาบำเพ็ญภาวนาไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญตนมันเลยกลายเป็นธรรมะธรรมธาตุ ธรรมธาตุธาตุอันนี้มาประกอบซึ่งกุศลซึ่งคุณงามความดีซึ่งได้ส่องสมบารมีก็ส่งผลให้ญาติพี่น้องวงวานลูกหลานที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลเลี้ยงดูเรามาก็จะได้รับอานิสงส์อยู่ในตัวอยู่ได้
ว่าสีสีเอ้ย ว่าสีสีลำจอมทำเมืองป่าพระสัมมาตถาคตซอยกุณาภายโพดโปรดปวงเว ในสรยานเงียงยังทั้งสามพื้นแผ่นไต